สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้เดี๋ยวจะทำ topic เกี่ยวกับความรักอีกเหมือนเดิมเนาะอีกสัก 2-3 คลิปไหมแล้วก็เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนไปทำเป็น เกี่ยวกับการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยบ้างของแต่ละราศีนะคะกลัวเพื่อนๆจะเบื่อความรักอะแม่หมอยังรู้สึกคนอ่านยังรู้สึกว่าเฮ้ยมันเยอะไปหรือเปล่า <laughs> อ่ะโอเคแล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักไว้นะคะถ้าเกิดว่าชอบไม่ถ้าชอบยังไงก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักไว้ถ้าไม่ชอบก็ วิจารณ์ได้แต่ขอให้เป็นคำวิจารณ์ที่แบบสุภาพนิดหนึ่งไม่ใช่แบบวิจารณ์อะไรก็ไม่รู้แม่หมอเคยเจอคอมเมนต์หนึ่งนะที่แม่หมอรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรอ่ะคือ มันไม่ใช่การวิจารณ์ที่สร้างสรรค์เลยอ่ะมันเป็นการวิจารณ์ที่แบบ ที่เหมือนเขาเก็บกดอะไรมาอะไร ซึ่งแม่หมอก็ไม่เข้าใจว่าต้องวิจารณ์อย่างนี้หรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันแบบมันมีนะคนแบบนี้มันมีจริงๆนะแต่น้อยมากๆคือ มันผิดปกติอะค่ะนะคะแม่หมอก็อยากจะฝากเรื่องการคอมเมนต์น่ารักน่ารักเอาไว้หน่อยเนาะถ้าเกิดหงุดหงิดหรืออะไรเนี่ยถ้ารู้สึกว่าพลังงานโดยพลังงานแรนดอมที่หมออ่านเนี่ย มันทำให้หงุดหงิดใจเหลือเกินอะไรเงี้ยก็แค่ปิดคลิปแล้วก็ไม่ต้องไปดูนะคะแล้วก็ถ้าเกิดพลังงานโดยรวมเนี่ยมันเป็นพลังงานโดยรวมนะขอให้ทุกคนอย่าได้อินหรือว่าซีเรียสเกินไปแม่หมอบอกทุกคลิปเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครก็ตามที่เข้าแวะเข้ามาดูเนี่ยแสดงว่าพลังงานเรา อาจจะจูนกันไม่มากก็น้อยแต่ถ้าใครอยากละเอียดละเอียดก็ต้องดูดวงของตัวเองอะค่ะแอดไลน์แม่หมอมาแล้วกัน LON1215 นะคะมาดูส่วนตัวดีกว่าเนาะจะได้ไม่ต้องมาหงุดหงิดอะไรอย่างนี้อะแต่น้อยคนมากนะที่จะแสดงอารมณ์แบบนั้นนะแม่หมอบอกว่าน้อยคนมากๆวันนี้ topic ของไพ่ เรื่องราวความรักเนี่ยอยากจะให้แม่หมออ่าน เรื่องอะไรนะคะ โอเคแม่หมอเข้าใจแล้วมันคล้ายๆกับสิ่งที่แม่หมอคิด มันได้เก้าไม้เท้าแล้วก็ไม้พังหมดเลยไม้ไหม้หมดเลยแม่หมอมีความรู้สึกว่า topic วันนี้นะแม่หมอเหมือนที่แม่หมอคิดเลยว่าเขาทำตัวเงียบจนเกินไป จนทำให้เป็นการทำร้ายตัวเขาเองเมื่อในวันหนึ่งที่คุณรู้สึกว่า ถ้าเป็นแบบนี้คุณไม่เอาแล้วอะค่ะเพราะคุณมองเห็นคุณค่าตัวคุณเองว่า ฉันมีโอกาสที่จะมีความสุข โดยการที่ไม่ต้องวิ่งไล่ล่าตามใครแม่หมอรู้สึกแบบนั้นนะคะคราวนี้ขอเช็คพลังงานของคนหรือคู่กรณีเอาคู่กรณีของคุณก่อนเลยดีกว่าคู่กรณีของคุณเนี่ย เป็นคนที่ มีภาระเยอะนะช่วงเวลานี้เขาน่าจะเอาเวลาทั้งหมดไปทุ่มเทให้กับความ ภาระหน้าที่เรื่องส่วนตัวของเขาซะมากกว่าอาจจะเป็นคนที่ดูแลครอบครัวหรือว่ามีสิ่งที่ต้องดูแลเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ค่ะพลังงานของเขาเป็นคนธาตุไฟได้นะคะเมษสิงห์ธนูเป็นคนที่ เคยมีกำแพงในความสัมพันธ์นะคะเคยหนีหายเคยเลือกที่จะเงียบเลือกที่จะไม่สนใจแล้วก็ไปมุ่งเน้นกับสิ่งที่ตัวเองแบบเขาอาจจะมีเรื่องราวที่หนักหนาสาหัสจริงๆก็ได้ในเรื่องของหน้าที่การงานหรือบางอย่างที่เขากังวลใจในเรื่องเกี่ยวกับการงานได้นะเลยทำให้เขารู้สึกเลือกที่จะเงียบไปสำหรับกับคุณบางที ทำเป็นไม่อ่านข้อความก็มีหรือว่า อ่านแล้วไม่ตอบอะไรเงี้ยก็มีจนทำให้รู้สึกว่า เขาทำมากเกินไปเขาบ่อยเกินเขานานเกินอะค่ะจนใจของคุณรู้สึกว่า คุณไม่ไหวอะคุณรู้สึกว่าทำไมฉันจะต้องมานั่งตามคนแบบนี้ทำไมฉันจะต้องมานั่งคอยใส่ใจกับสิ่งที่เขากระทำมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็คุณจนพลังงานของคุณอะความสูญเสียความรอคอยอะในอดีตนะทำให้คุณนะกลายเป็น The Empress ในวันนี้ แม่หมอกำลังอยากจะสื่อว่าสิ่งที่คนคนหนึ่งอะนะข้อดีนะคะของคนคนหนึ่งที่เคยทำมาไว้กับคุณอะโดยการที่เขาไม่ได้มานั่งแบบ ใส่ใจอะไรคุณมากในช่วงเวลาหนึ่งอะ การทอดทิ้งการปล่อยให้คุณรู้สึกเหงาการปล่อยให้คุณรู้สึกว่าไม่มีเขาแล้ว พัฒนาตัวเองจนเป็นวันที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย เรามีความสุขแล้วอะเราอยู่ได้อะเรารู้สึกว่าเฮ้ยความเจ็บปวดในอดีต การสูญเสียคุณค่าตัวเองในอดีตอะ จนมาวันนี้ทำให้พวกคุณอะ แข็งแกร่งขึ้นนะแม่หมอกำลังจะสื่อว่าสิ่งที่คนสองคนมาเจอกันอะ ข้อดีของคุณนะก็คือการได้พัฒนาตัวเองเป็น The Empress หลายๆคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้แม่หมอเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะเพศไหนก็ตามที่มาดูณปัจจุบันนี้ความเจ็บปวดความสัมพันธ์ในอดีตช่วยเยียวยาให้คุณกลายเป็นคนที่ดีขึ้นในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นการดูแลตัวเองในลักษณะของรูปร่างหน้าตาทักษะความรู้ความสามารถ แม่หมอขอยืนยันว่ามันจริงไหม จนวันนี้คุณเข้มแข็งแล้วคุณเด็ดขาดแล้วคุณเลิกที่จะแบบ คุณรู้สึกว่าโอเคมันถึงเวลาแล้วนะจะติดใบนี้นะ มันถึงเวลาแล้วนะที่การที่เธอทำแบบนี้การที่เธอเงียบเธอนิ่งหายเกินไปมันถึงเวลาแห่งคำตัดสินแล้วนะว่าฉันน่ะจะไม่รอเธออีกต่อไปฉันจะก้าวไปข้างหน้าเพื่อความสุขของฉัน ฉัน จะต้องเป็นคนที่แบบมีความมั่นคงในชีวิต ไปมุ่งหวังในเรื่องของความสวยความงามมุ่งหวังในเรื่องของการงานการเงินที่ทำให้ตัวเองมีความสุขคุณนะไปพัฒนาตัวเองอย่างมีความสุขคุณไม่ได้รอคอยแล้วคุณคิดในใจว่า คนอย่างฉันน่ะ สมควรได้รับสิ่งที่ดี ไม่ใช่ต้องรอคอยในสิ่งที่มันยัง ค่ะพอพลังงานของคุณเป็นแบบนี้ละแม่หมออยากรู้ว่าพลังงานของเขาเป็นแบบไหนในวันที่เขารู้สึกว่าเขาอยาก คือเขาไม่สนใจคุณอะ The Tower ขึ้นเลยนะ The Tower เขารู้สึกว่าคุณอะผู้หญิงคนนี้สลิดเสียยิ้มเลยนะ <laughs> คุณอะ พังพร้อมที่จะพังมันทุกอย่าง คือในเมื่อว่าถ้ามันจะช้าขนาดเนี้ย The Tower นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ การจบลงการพังพินาศหมายความว่า ถ้าเขาเลือกจะทำแบบนั้น คุณก็พร้อมที่จะเทมันทุกอย่าง จนวันนี้เขารู้สึกว่า เขาส่องคุณหนักเลยนะ ถ้าเกิดคุณนิ่งไปหรือว่าคุณแบบหายไปหรือว่าคุณแบบทำเป็นแบบไม่สนใจแล้ว แล้วไม่หน้าสื่อโซเชียลใดๆก็ตาม ไม่มีการ toxic ไม่มีการดราม่ากับชีวิต มีแต่ความสร้างสรรค์ให้ชีวิตตัวเองดูดีและมีความสุขอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ว่าใจของคุณยังจะรู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งที่เคยผ่านมาก็ตาม มันต้องมีบ้างแหละ สิ่งที่เขาก็ทำไว้กับคุณน่ะ ซึ่งคนคนนี้บางที มันช้าไปเขาเยอะเกินไปนะแม่หมอมองว่าเขาเยอะเกินไป แล้วเขาว่าตอนนี้เขา King of Cup อะอยาก คือส่องคุณนะแม่หมอมองว่าส่องคุณในที่ไกลๆ คนคนนี้เป็นธาตุน้ำได้นะคะ มีนกรกฎพิจิก หรือคนที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำใกล้แหล่งทะเลได้นะโอเค หรือชอบทะเลก็ได้ด้วยเช่นเดียวกัน และพลังงานของคุณเขาส่องแล้วเขารู้สึกยังไงกับพลังงานของคุณด้วยนะคะ เขารู้สึกว่า เนี่ยส่องจริงด้วย Page of Swords นะเขาส่องแล้วยังไงส่องแล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ เฮ้ยเขารู้สึกว่า ช่วงเนี้ย คนคนนี้แอบส่องแอบสืบนะเขารู้สึกว่า Two of Cups เกิดขึ้นนะทำไมเขามารู้สึกว่าเอ้ยทำไมพลังงานเป็นอย่างนี้ต้องอ่านเนาะเขารู้สึกว่ายิ่งส่องยิ่งรู้สึกว่าคุณดูดีแล้วรู้สึกทำไมมาชอบคุณ ทำไมรู้สึกดีกับคุณตอนนี้ทำไมตอนนั้นเขาปฏิเสธทำไมตอนนั้นเขามองไม่เห็นว่าคุณเป็นคนที่ดูแบบดูดีขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยหรืออีกในหนึ่งก็คือเขามองว่าคุณมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่าคุณมีคนใหม่แล้วหรือยังคุณหันกลับไปทำให้ตัวเองดูดีขึ้นแบบเนี้ยคุณยังสนใจเขาอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะในออกแนวแบบนี้นะ แล้วอุ้ยตอนนี้เขามองคุณเป็น The Sun น่ะคือมันเป็นทั้ง The Sun คือมีความสุขอ่ะมีความสุขมากใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขไม่ว่าเราจะรวยหรือไม่รวยก็ตามแต่ว่าเราดูมีความสุขอ่ะนึกออกไหมเราไม่ได้มานั่งเครียดเรื่องแบบ คือพอคุณได้ตัดพลังงานของเขาทิ้งอ่ะคืออาจจะลึกถึงยังคิดถึงอยู่บ้างแม่หมอว่ามันยังอยู่ในใจอ่ะมันยังไม่ลืมอ่ะความรักความผูกพันอ่ะมันไม่ลืมกันได้ง่ายๆเนาะแต่ตอนนี้เขามองว่าคุณเป็น The Sun คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเองอย่างเงี้ยค่ะแล้วแม่หมอก็มองเชื่อว่าคุณเองก็มีความสุขมากขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณตัด toxic คุณตัดอะไรที่มันเป็นพิษคุณมีความคิดที่ว่า เมื่อถึงเวลาหนึ่งฉันสมควรได้สิ่งที่ดีในสิ่งที่ฉันเคยทำให้ใครบางคนฉันควรจะได้รับ แล้วความรู้สึกของเขาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ตัวเขาเองอะตอนนี้เป็นยังไงบ้าง สี่เหรียญ รู้สึกเหมือนเสียดาย เหมือนสูญเสีย เหมือนเขาอยู่เฉยนิ่งเกินไปนานเกินไปจริงๆ เขารู้สึกว่าแม่หมอมีความรู้สึกภายใต้สิ่งที่เขาไปเลือกอะเนาะเหมือนกับเขาไปเลือกทำในเรื่องสิ่งอื่นๆเยอะแยะมากมายจนหลงลืมที่จะให้ความสำคัญกับคุณนะคะ เลยทำให้วันนี้คุณมันนานอะนานเกินไปจนแบบเขาเริ่มรู้สึกว่าทำไมเขาถึงไม่ทำตามหัวใจตัวเอง เนี่ยเขารู้สึกว่าQueen of Pentacles กลับหัว เขารู้สึกว่าเขากำลังจะสูญเสีย คนคนหนึ่งไป คนที่เคยเป็นเหมือนเสมือนครอบครัวของเขา คนที่เคยใส่ใจเขามาตลอด เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาเขาไม่พยายามอะไรเลย เขาปกป้องตัวเขาเอง เขาไม่พยายามที่จะสู้อะไรเพื่อคุณเลยอะค่ะ เขารู้สึกสูญเสียและโดดเดี่ยวนะ ในเวลาเนี้ย